สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตใน TikTok ค่ะ กับ Molten Chocolate Cake หรือเค้กโคตรช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรดัดแปลงนะคะ วัตถุดิบหาง่ายแล้วก็ทำตามได้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็มาเริ่มจากการทำตัวเค้กกันก่อนเลยค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งจำนวนหนึ่งฟอง ผสมกับนมสดรสจืดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตามด้วยน้ำมันพืชจำนวน ห้าสิบ กรัม ในคลิปเราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมก็คนในส่วนของเหลวให้เข้ากันดีก่อนค่ะ เราก็จะแต่งด้วยกลิ่นวานิลาสักครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ในส่วนของแห้งตามลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เสร็จแล้วก็คนให้ละลายค่ะ ต่อมาก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะจำนวนหนึ่งร้อยสิบ กรัมตามด้วยเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟูอีกครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผงโกโก้อีก สามสิบห้า กรัมนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีจนไม่เห็นเม็ดแป้งค่ะ ได้แล้วก็นำไปหยอดลงพิมพ์เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด แปด เซนนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ แปดถึงสิบ ถ้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับการเทของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ เราก็จะแบ่งบางส่วนมาทำให้สุกโดยการนึ่งค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ และอีกส่วนเราก็จะนำมาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสบนล่างเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ นี่นะคะ แบบนึ่งของเราก็สุกแล้วค่ะ วิธีเช็คสุกนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีอะไรติดออกมาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบอบนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลานานกว่านิดนึงค่ะ วิธีเทสสุกก็เหมือนกันเลยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ ค่ะ พอได้แล้วเราก็จะวางพักไว้ให้เย็นลงสนิทก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมานำออกจากพิมพ์กันค่ะ ค่ะ ด้านซ้ายที่เห็นก็จะเป็นเค้กนึ่งนะคะ หน้าเขาก็จะแตกๆหน่อยนะคะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเค้กอบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หน้าขนมของเราก็ออกจะนูนๆหน่อยนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่นูนออกสักเล็กน้อยค่ะ จะได้ใส่พิมพ์ขนมของเราได้พอดีนะคะ แต่ถ้าใครทำทานเองแนะนำว่าไม่ต้องซีเรียสค่ะ นำไปราดซอสช็อกโกแลตทานได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะมาเจาะทำรูตรงกลางกันค่ะ เพื่อนๆจะเจาะก่อนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะนำเค้กออกจากพิมพ์ก่อนแล้วค่อยเจาะก็ได้นะคะ ได้แล้วก็นำมาวางใส่กล่องได้เลยค่ะ กล่องที่ใช้วันนี้ก็เป็นรุ่น อี สี่ เจ็ด นะคะ เขาก็จะใส่พิมพ์ขันข้าว แปด เซนได้พอดีค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำตัวซอสราดกันนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด แปดสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ สิบห้า กรัม ต่อด้วยผงโกโก้อีก ห้าสิบ กรัม เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันคร่าวๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นมสดรสจืดลงไปค่ะ จำนวน สามร้อยห้าสิบ กรัม ก็คนให้ผงโกโก้กับแป้งละลายดีค่ะ ได้แล้วเราก็จะนำมาตั้งไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆจนซอสของเราข้นขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยตามลงไปค่ะ จำนวน ห้าสิบ กรัม จะใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ ตัวเนยนี้เขาก็จะช่วยให้ซอสของเรามีความเงา แล้วก็มีรสชาติที่ละมุนขึ้นค่ะ แต่ใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ได้แล้วก็นำมาราดบนตัวเค้กที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ก็หยอดตรงกลางนะคะ เดี๋ยวด้านข้างเขาก็จะค่อยๆไหลลงไปเองค่ะ นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งอันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหยอดที่เหลือให้เสร็จนะคะ จากนี้ก็มาโรยผงโกโก้กันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แอบติดแผ่นทองคำเปลวเพิ่มมานะคะ เพื่อให้ขนมของเราดูน่าทานและให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อเค้กสูตรนี้เขาก็จะเป็น moist chocolate cake นะคะ เนื้อที่ได้เขาก็จะออกชุ่มฉ่ำ แล้วก็รสชาติของโกโก้ก็จะเข้มข้นมากๆค่ะ เมื่อทานคู่กับซอสช็อกโกแลตที่เข้มข้นนะคะ ก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียในการทำกินทำขายนะคะ ถ้าใครคิดจะทำขายก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนดีๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ